คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะดูหนังเต็ม ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและสตรีมีครรภ์หรือคนชราที่มีอาการทางหัวใจ ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ ผู้ชมที่อยู่คนเดียวอย่างอ้างว้าง แนะนำให้หาหมอนข้างมากอดไว้ คนที่มีคู่กรุณากอดแฟนของคุณไว้ให้แน่นๆ ขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังกันอย่างเป็นสุข ขอบคุณครับ
เรื่องผีเล่า อยู่ในรถ เริ่มเรื่องมาที่พีทนักธุรกิจหนุ่มที่มีความลับมากมาย ขณะนั้นเขาได้โดยสารรถแท็กซี่อยู่บนถนนสายหนึ่งเพื่อที่จะกลับบ้าน แล้วสักพักเขาก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเขาเหมือนจะได้ยินเสียงบทสวดอะไรบางอย่าง ในตอนแรกเขานั้นรู้สึกมึนๆเบลอๆเหมือนกับว่าเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน กระทั่งเขาได้เห็นตั๋วเครื่องบินที่เขานำติดตัวมา มันจึงทำให้พีทนั้นรู้ว่าเขานั้นเพิ่งลงจากเครื่องบินหลังจากไปทำงานที่เชียงใหม่มา อีกทั้งลุงคนขับก็ได้บอกว่ากระเป๋าและสัมภาระต่างๆของพีทนั้นอยู่หลังรถ แต่ก็ดูเหมือนว่าพีทจะจำเรื่องราวก่อนหน้านั้นไม่ได้ทั้งหมด แล้วสักพักลุงก็ได้ชวนพีทคุยโดยลุงได้เล่าให้เขาฟังว่าในตอนเด็กๆลุงนั้นชอบทำอะไรพิเรนพิเรนอย่างเช่นเขาจะตีแมลงวันและเอาศพของมันไปใส่ไว้ในรังมดแดงและนั่งดูมดแดงแยกชิ้นส่วนของแมลงวันตัวนั้นทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วลุงก็ได้ถามว่าพีทคงไม่เคยทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะดูทรงแล้วพีทนั้นคงจะเป็นลูกคนหนู แต่ทว่าพอพีทที่ได้ยินแบบนั้นด้วยความที่พีทเป็นคนที่ไม่ชอบยอมใครเขาก็เลยโต้ขึ้นมาทันทีว่าในตอนเด็กเขาก็เคยเอาแมงมุมท้องแก่ไปเผาไฟและดูมันไหม้ตายพร้อมกันทั้งแม่ทั้งลูก พอพูดจบจู่ๆก็มีแมงมุมมาเกาะที่ไหล่ของเขาจนเขาจะต้องสะบัดตัวขึ้นอย่างแรง แต่พอเขามองดูดีๆเขาก็ไม่เจอกับอะไร จากนั้นพีทก็ได้หยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่าน ซึ่งในหน้าหนังสือพิมพ์นั้นก็มีข่าวของพีทในสมัยที่พีทยังเป็นเด็ก และในจังหวะนั้นเองจู่ๆก็มีมือผีโผล่ออกมามันค่อยๆเอื้อมไปที่พีทกระทั่งลุงที่มองเห็นก็ได้กระแอมออกมาเบาๆแล้วมือผีนั้นก็ได้หายไป สักพักพีทก็ได้ถามกับลุงว่าทำไมมีหนังสือพิมพ์เก่าขนาดนี้อยู่บนรถ ซึ่งลุงก็ได้บอกว่าลูกค้าคงจะลืมเอาไว้แต่พีทนั้นก็ยังรู้สึกแปลกใจไม่น้อยว่ามันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นที่เขาได้เจอกับข่าวของเขาเองในสมัยเด็ก แต่ลุงก็ได้บอกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรที่บังเอิญหรอกครับ ผ่านไปสักพักก็มีผีผู้หญิงโผล่มาทางด้านหลังรถโดยที่พีทไม่รู้ตัว ซึ่งพอลุงที่ได้เห็นแบบนั้นเขาก็ทำท่าทางห้ามผีผู้หญิงตนนั้นเอาไว้เหมือนกับว่าลุงคนขับนั้นจะไม่ใช่คนธรรมดา แล้วพีทก็ได้นึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ในวัยเด็กในวันที่เขาบอกกับพ่อว่าเขาจะรวยมากกว่าพ่อให้ได้ซึ่งในวันนั้นเองเป็นวันที่พ่อและแม่ของพีทถูกคนร้ายพรากชีวิตไปจากเขาซึ่งพีทก็ได้ร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว แล้วพอผ่านไปสักระยะพีทก็ได้สังเกตเห็นว่าลุงคนขับนั้นมีปืนที่พกมาด้วย มันจึงทำให้พีทเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยปลอดภัยและได้บอกว่าถนนเส้นที่ลุงพามาทำไมเขาไม่คุ้นเลย ซึ่งลุงก็ได้บอกว่าถนนเส้นหลักกำลังปรับปรุงลุงก็เลยขับอ้อมมาอีกทาง แล้วลุงก็ได้พูดขึ้นว่าเคยได้ยินบ้างไหมว่าเวลาดึกๆบนถนนสายเปลี่ยวแบบนี้ บางทีอยู่ๆมันก็มีรถวิ่งมาแล้วอยู่ดีๆมันก็วิ่งหายไปอีกทั้งก็ยังเคยมีเรื่องเล่าว่ามีคนกำลังจะกลับบ้านแล้วอยู่ดีๆก็มีคนมาชวนขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป แต่คนขับไม่ได้ไปส่งที่บ้านแต่กลับไปส่งวิญญาณแทน ซึ่งเรื่องราวที่ลุงเล่านั้นมันก็ดูจะคล้ายๆกับพีทที่มากับลุงแต่พีทก็คิดไปว่าไร้สาระเพราะเขาเองก็ไม่ใช่วิญญาณ แล้วสักพักจู่ๆวิทยุก็ได้เปิดเสียงสัมภาษณ์ของพีทขึ้นมามันจึงทำให้พีทนั้นรู้สึกแปลกใจว่าบทสัมภาษณ์ของเขาที่ผ่านไปนานแล้วทำไมอยู่ดีๆมันถึงได้ถูกเปิดขึ้นมา ซึ่งลุงก็บอกว่าน่าจะเป็นแค่คลื่นแทรก แต่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนรถนั้นมันก็ทำให้พีทเริ่มไม่ไว้ใจลุงคนขับและลองพยายามที่จะเปิดประตูรถ ซึ่งประตูรถก็ได้ถูกล็อกเอาไว้ แล้วภาพก็ได้เผยให้เห็นผีผู้หญิงที่ได้โผล่ออกมาแล้วก็หายไป อีกทั้งอยู่ดีๆก็มีเสียงบทสนทนาระหว่างพีทกับลูกน้องคนหนึ่ง โดยพีทได้สั่งให้ลูกน้องคนนั้นไปจัดการกับนายหน้าผู้หญิงที่มาขวางทางธุรกิจของเขา และพอพีทรู้สึกว่าทุกอย่างบนรถนั้นมันดูจะบังเอิญเป็นเรื่องของเขามากเกินไปอีกทั้งประตูรถก็ได้ถูกล็อกเอาไว้เขาจึงได้พูดกับลุงว่ามึงต้องการอะไรพร้อมกับหยิบปืนของลุงขึ้นมาขู่ แล้วลุงก็ได้บอกว่าพีทไม่น่าสั่งฆ่าเธอเลย แต่พีทก็ยังพยายามถามว่าใครจ้างมึงมาและบอกให้ลุงจอดรถ แต่ลุงก็ได้บอกว่าเขานั้นยังจอดรถไม่ได้เพราะเขาจะจอดได้ก็ต่อเมื่อมันถึงที่หมายปลายทางซะก่อน และในขณะนั้นเองพีทก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนหนึ่ง ก่อนที่ลุงจะบอกว่าน่าเห็นใจนะครับที่คุณต้องทำเรื่องที่เลวร้ายซะจนกลายเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาไปแล้วทั้งๆที่มันไม่ปกติและคุณก็เลือกได้ พอสิ้นประโยคนั้นพีทก็ตัดสินใจเหนี่ยวไกปืนใส่ลุงในทันที แต่ทว่าเพียงครู่เดียวลุงก็กลับฟื้นขึ้นมาตามเดิมทั้งๆที่พีทพยายามสาดกระสุนใส่แต่ลุงก็ไม่เป็นอะไร แล้วลุงก็ได้บอกกับพีทว่าพีทนั้นยิงปืนใส่คนง่ายๆแบบนี้แสดงว่าการที่เขาสั่งฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาและได้บอกให้พีทเคลียร์กับผู้หญิงคนนั้นเอง และในทันใดนั้นผีนายหน้าผู้หญิงคนที่พีทสั่งฆ่าก็ได้โผล่ออกมาหลอกเขาเธอได้โผล่ออกมารอบๆและได้เข้าไปบีบคอพีทจนพีทนั้นหายใจไม่ออกและพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ลุงก็ได้บอกแต่เพียงว่าผ่านอุโมงค์ข้างหน้าไปก็จะถึงแล้ว ซึ่งระหว่างนั้นผีผู้หญิงก็ได้ถ่ายทอดความเจ็บปวดที่เธอได้รับผ่านไปยังร่างของพีทอีกทั้งเธอก็ยังบอกว่าตอนที่เธอถูกฆ่านั้นเธอกำลังท้องอยู่ซึ่งพีทก็ได้ฆ่าเธอไปพร้อมกับลูกน้อยของเธอด้วยมันจึงทำให้ดวงวิญญาณของเธออาฆาตและพยาบาทพีทเป็นอย่างมาก ซึ่งในจังหวะที่พีทกำลังจะสิ้นใจเสียงวิทยุก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง โดยในครั้งนี้เป็นข่าวที่รายงานขึ้นว่าสายการบินที่พีทนั่งมาที่กรุงเทพนั้นได้เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตกและทำให้ผู้โดยสารตายยกลำแล้วลุงก็ได้พูดกับผีผู้หญิงว่าเธอนั้นฆ่าเขาไม่ได้อีกแล้วล่ะ แล้วภาพก็ได้เผยให้เห็นว่าความจริงนั้นพีทได้เสียชีวิตไปแล้วจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกก่อนหน้านี้ และลุงเองก็คือผู้ส่งดวงวิญญาณของพีทรวมถึงนายหน้าผู้หญิงที่เขาสั่งฆ่าอีกตน และลุงที่ได้ขับมาถึงที่ปลายทางแล้วก็ได้บอกกับพีทว่าคุณจะต้องลงตรงนี้และถึงเวลาที่คุณจะต้องถูกพิพากษาแล้ว พอพีทที่ได้รู้ความจริงทั้งหมดพีทก็เริ่มโวยวายโดยบอกว่าเขาจะตายตอนนี้ไม่ได้เพราะเขานั้นทำงานมาตั้งเยอะเงินเขาก็ยังไม่ได้ใช้เลยอีกทั้งก็ยังบอกว่าเขาก็มีลูกเมียที่ต้องดูแลและอ้อนวอนให้ลุงช่วยปล่อยเขากลับไป แต่ลุงก็ได้บอกว่าพีทนั้นพูดเหมือนพ่อแม่ของเขาเลยเพราะลุงเองก็เคยรับพ่อแม่ของพีทมาส่งเหมือนกันแล้วลุงก็ได้บอกว่าพ่อแม่ของพีทนั้นยืนรออยู่ ซึ่งภาพก็ได้เผยให้เห็นวิญญาณพ่อและแม่ของพีทที่มายืนรอรับพีทอยู่ แล้วพีทจึงได้ทำใจยอมรับกับชะตากรรมของตนเองและได้บอกกับพ่อแม่ว่าเขานั้นทำผิดไปแล้วก่อนที่จะเข้าไปสวมกอดกัน ซึ่งลุงก็ได้ให้ข้อคิดไว้ว่าคนเราส่วนมากมักจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จโดยที่ไม่ค่อยได้คิดว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันดีหรือเลวยังไง ทั้งที่สุดท้ายสิ่งที่จะเอาไปได้มันก็มีแค่ความดีกับความเลวเท่านั้นไม่ใช่เงินตราที่หามาได้ทั้งชีวิตเลยด้วยซ้ำ เรื่องผีเล่า ไปผุดไปเกิด เปิดเรื่องมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งขณะนั้นพนักงานต้อนรับของโรงแรมก็กำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับหมาที่มาหอนอยู่รอบๆโรงแรม แล้วสักพักที่ว่าหญิงสาวที่มีสัมผัสที่6และมองเห็นผีได้ก็ได้เดินเข้ามา แล้วที่ว่าก็ได้บอกว่าเธอจะขอเข้าพักห้องหมายเลข644โดยสาเหตุที่เธอมายังโรงแรมแห่งนี้ก็เพื่อมาปลดปล่อยดวงวิญญาณตามข่าวที่เธอได้ยินมาโดยถูกว่าจ้างจากปู่วันชัยเจ้าของโรงแรม จากนั้นพนักงานชายก็ได้พาเธอไปยังห้องดังกล่าว โดยในระหว่างทางเธอก็เจอเข้ากับป้าแม่บ้าน ซึ่งที่ว่านั้นจะพกกล้องโพลารอยด์ติดตัวอยู่เสมอเพราะเธอจะถ่ายเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เธอกำลังมองเห็นนั้นเป็นคนหรือผี และพอเธอได้ลองถ่ายรูปพนักงานชายและป้าแม่บ้านเธอก็ได้รู้แล้วว่าทั้งป้าและพนักงานชายหญิงนั้นเป็นผี อีกทั้งจู่ๆก็ยังมีผีตนหนึ่งพุ่งผ่านหน้าเธอไปซึ่งมันก็ทำให้เธอนั้นตกใจอยู่ไม่น้อย แล้วผีพนักงานชายก็ได้พาเธอมายังห้อง 644 แต่ในจังหวะที่ทิวากำลังจะเข้าห้องไปเธอก็เจอเข้ากับผีชายหญิงคู่หนึ่งที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องข้างๆ จากนั้นเธอก็ได้เข้ามาสำรวจภายในห้อง 644 ซึ่งห้องนี้นั้นมันก็สามารถที่จะเดินทะลุไปยังห้องข้างๆที่มีผีชายหญิงเดินออกไปเมื่อครู่ แล้วทิวาก็พยายามที่จะตั้งสติตัวเองโดยบอกกับตัวเองว่าเธอมาเพื่อช่วยพวกดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดซึ่งเป็นการทำดี แต่ระหว่างนั้นเธอก็มักจะโดนผีเข้าหลอก แต่ก็ยังดีที่เธอมีส้มเพื่อนสาวของเธอที่คอยโทรมารายงานข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโรงแรมแห่งนั้น โดยส้มได้บอกกับเธอว่าในเน็ตได้บอกเอาไว้ว่าจะได้ยินเสียงร้องของผีชายหญิงพร้อมกับเสียงปืนในตอนเวลาเที่ยงคืนหน่อยๆซึ่งมันก็เป็นเวลานั้นพอดีที่ว่าจึงพยายามที่จะเงี่ยหูฟังและเปิดประตูไปยังห้องข้างๆและบอกให้ส้มช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในห้องนั้น ส้มได้เล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งแอบคบชู้กับผู้จัดการโรงแรมและนัดมาบรรเลงเพลงรักกันที่ห้อง 646 แต่แล้วอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งบุกเข้ามายิงทั้งสองคนซึ่งในจังหวะนั้นพนักงานชายหญิงก็เข้ามาห้ามก็เลยโดนยิงดับไปด้วย อีกทั้งป้าแม่บ้านที่ตามเข้ามาเจอก็เลยโดนยิงปิดปากเป็นคนสุดท้าย และถึงเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นมากว่า30 ปีแล้วแต่ก็ยังมีคนได้ยินเสียงต่างๆในตอนเที่ยงคืนจนทำให้คนแถวนั้นย้ายหนีกันไปหมด กระทั่งปู่วันชัยได้จ้างเธอมาปลดปล่อยดวงวิญญาณเหล่านั้น ซึ่งในตอนนี้ปู่วันชัยก็ได้อาศัยอยู่กับแป๋วหลานสาวของเขาเพียง2 คน ซึ่งแป๋วได้ถามกับที่ว่าว่าที่วานั้นช่วยพวกวิญญาณได้หรือเปล่า แต่เธอก็ได้บอกว่าตอนนี้ยังช่วยไม่ได้และได้โทรหาส้มบอกว่างานนี้ไม่เหมือนกับงานที่ผ่านๆมาที่เธอจะมาคุยกับวิญญาณแล้ววิญญาณก็จะไปผุดไปเกิด
พวกคุณตายแล้วนะคะ ป้าตายแล้วนะคะ คุณยังติดอยู่ที่โรงแรมนี้อะค่ะ
แต่สำหรับที่โรงแรมแห่งนี้มันใช้ไม่ได้ผล แล้วเธอก็ได้ถามกับแป๋วว่ามีคนเคยมาทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้หรือเปล่าเพราะเหตุการณ์ที่วิญญาณเหล่านั้นวนเวียนมาทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆนั่นก็แสดงว่าจะต้องมีคนมาทำพิธีเพื่อสะกดวิญญาณเหล่านั้นเอาไว้ แต่แป๋วก็ได้บอกว่าไม่เคยมีใครมาทำพิธีแบบนั้นเลย พอรู้แบบนั้นที่วาจึงอยากจะลองดูอีกสักครั้งโดยเธอได้ให้สัญญากับแป๋วว่าในพรุ่งนี้เธอจะต้องทำให้ได้ แล้วแป๋วกับปู่ก็ได้เดินจากไป ซึ่งในจังหวะนั้นที่วาก็ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแต่เธอก็ไม่เจอกับสิ่งผิดปกติใดๆระหว่างทางกลับบ้านส้มก็ได้โทรมาบอกกับที่วาว่าคดีที่เกิดขึ้นในโรงแรมนั้นมันเกิดมากว่า30 ปีแล้วแต่ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยขนาดคนตายเป็นภรรยาของเจ้าของโรงแรมแท้ๆคดีก็ยังไม่คืบหน้าเลย แล้วส้มก็ได้ถามกับที่วาว่าทำไมงานนี้ที่วาถึงดูทุ่มเทและจริงจังมาก ซึ่งที่วาก็ได้นึกย้อนไปในวัยเด็กในวันที่พ่อแม่ของเธอนั้นถูกฆ่าตายแล้วเธอจะต้องนอนอยู่กับศพของพ่อแม่อยู่แบบนั้นกระทั่งความช่วยเหลือมาถึง ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมาเธอก็มองเห็นผีแล้วเธอก็ตั้งปณิธานว่าถ้าเธอได้โอกาสในการมีชีวิตใหม่อีกครั้งเธอก็จะทำชีวิตให้ดีที่สุด ในคืนต่อมาทิวาก็ได้กลับมาที่โรงแรมตามเดิมและพบเจอกับเหตุการณ์เดิมๆอีกครั้ง แต่ในคืนนี้ทิวาได้ทำการเดินสำรวจไปรอบๆโรงแรมและเธอก็ได้เจอเข้ากับพวกภูตผีสัมภเวสีมากมายที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ซึ่งเธอนั้นรู้สึกสงสารเป็นอย่างมากเธอจึงตั้งใจแล้วว่าจะต้องช่วยพวกผีเหล่านั้นให้ได้ เธอได้นำกระดาษผีถ้วยแก้วออกมาวางและพยายามที่จะสื่อกับภูตผีเหล่านั้น แต่ทว่ามันก็มีภูตผีส่วนหนึ่งที่พยายามที่จะมาไล่ให้เธอไป แต่โชคยังดีที่ยังมีเหล่าผีอีกกลุ่มก็พยายามที่จะช่วยเธอเหมือนกันโดยเหล่าผีได้สื่อไปยังกระดาษผีถ้วยแก้วด้วยคำว่าฆาตกรยังอยู่ที่นี่ แล้วภาพเหตุการณ์อันแสนโหดร้ายในคืนนั้นก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง จนที่วาได้ลองยกที่นอนในห้องออกแล้วเธอก็ได้เจอเข้ากับยันสะกดวิญญาณ จากนั้นทิวาจึงพยายามที่จะมาถามข้อมูลเพิ่มเติมจากปู่วันชัยแต่ทว่าเธอก็เหมือนกำลังจะโดนผีตนหนึ่งเข้าสิงและพูดออกมาว่ามึงฆ่าพวกกูทำไมก่อนที่เธอนั้นจะสลบไป ซึ่งพอเธอตื่นขึ้นมาอีกทีแป๋วก็ได้บอกกับเธอว่าปู่วันชัยบอกให้เธอพอได้แล้วเธอไม่ต้องทำต่อแล้ว แต่หลังจากที่ทิวาได้เดินจากไปภาพก็ได้เผยให้เห็นว่าแป๋วนั้นถูกถ่ายทอดผีร้ายจากปู่เข้าสู่ร่างของเธอ อีกทั้งพอทิวาได้ดูภาพของแป๋วกับปู่อีกครั้งเธอก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติเหมือนกับมีวิญญาณอาฆาตตนหนึ่งกำลังชี้นิ้วไปยังปู่ มันจึงทำให้เธอได้ย้อนกลับมาที่โรงแรมอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ทิวานั้นแอบเข้ามา ซึ่งส้มก็ได้เตือนเธอว่าถ้าหากเธอเกิดตายในห้องที่มียันสะกดวิญญาณวิญญาณของเธอก็จะไม่ได้ไปผุดไปเกิดเหมือนกัน แต่ทิวาก็ไม่สนใจเพราะเธอนั้นอยากจะช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณเหล่านั้น และพอเธอได้เดินกลับมาที่ห้องเดิมและเริ่มฉีกยันสะกดวิญญาณนั้นมันก็ทำให้เธอได้เห็นเหล่าวิญญาณที่โดนสะกดต่างก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ซึ่งในจังหวะนั้นส้มก็ได้โทรเข้ามาและกำลังจะบอกข้อมูลเพิ่มเติม แต่ทว่าจู่ๆแป๋วก็ได้เข้ามาใช้เชือกรัดเข้าไปที่คอของทิวาจนสร้อยพระของเธอนั้นหลุดหล่นลงที่พื้น ทิวานั้นถูกแป๋วที่เป็นเด็กจับเธอลากออกมาจากห้องนั้น ซึ่งแป๋วในตอนนี้ก็ได้ถูกถ่ายทอดผีร้ายจากปู่เข้าสู่ร่างของเธอไปแล้ว โดยในระหว่างนั้นส้มก็ยังเล่าให้ฟังต่อว่าเจ้าของโรงแรมนั้นโดนของจากหญิงสาวที่ชื่อหนิงซึ่งก็คือภรรยาของเจ้าของโรงแรมในเวลาต่อมา แต่หลังจากนั้นหนิงก็ได้ไปคบชู้กับสมานผู้จัดการของโรงแรมแล้วทั้งคู่ก็ได้ถูกยิงตาย จากนั้นแป๋วก็ได้ลากทิวามาลัดคอไว้ที่บันไดหนีไฟก่อนที่แป๋วนั้นจะเดินหายไป แต่โชคยังดีที่ทิวานั้นตัดเชือกที่รัดคอเธอได้และได้เข้าไปช่วยปู่วันชัยที่นอนอยู่ แล้วปู่วันชัยก็ได้เล่าความจริงทั้งหมดให้ทิวาฟังว่าผีร้ายที่เข้าสิงแป๋วในตอนนี้มันมากับน้ำมันพรายในตอนที่หนึ่งนั้นทำเสน่ห์ใส่เขา อีกทั้งผีร้ายตนนั้นมันก็ยังเข้าสิงเขามากว่า30 ปีแล้วแล้วก็เป็นคนฆ่าและสะกดวิญญาณทั้งหมดไว้ที่โรงแรมแห่งนี้เพราะมันรู้ว่าวิญญาณคนตายทั้งหมดได้อาฆาตแค้นมันโดยมันหวังให้ทิวาเข้ามาทำพิธีส่งและบอกว่าปลดปล่อยผีไปแล้วเพื่อจะได้ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายกับโรงแรมนี้อีก และในตอนนี้ที่ร่างของปู่วันชัยนั้นกำลังจะตายผีร้ายมันก็หมายที่จะเข้าสิงร่างแป๋วเป็นรายต่อไป แล้วปู่วันชัยก็ได้ขอร้องกับทิวาว่าให้ช่วยแป๋วด้วย จากนั้นทิวาก็ได้กลับมายังห้องเดิมและได้เจอเข้ากับยันสะกดวิญญาณที่ได้ถูกเขียนด้วยเลือดขึ้นมาใหม่ และเพียงครู่เดียวผีร้ายในร่างของแป๋วก็ได้กระโจนเข้าทำร้ายทิวาอย่างบ้าคลั่ง แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองทิวาก็ได้มองเห็นเหล่าวิญญาณที่โดนสะกดกำลังดิ้นทุรนทุรายกันอยู่ พอทิวาที่ได้เห็นแบบนั้นเธอก็ได้พูดเพื่อเตือนสติเหล่าวิญญาณว่าตอนนี้พวกคุณได้ตายไปหมดแล้วและก็ไม่มีร่างกายแล้วดังนั้นพวกคุณจะรู้สึกเจ็บปวดได้ยังไง พอเหล่าวิญญาณที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดตั้งสติรู้ตัวขึ้นมาและพยายามที่จะเข้ามาช่วยจับผีร้ายในร่างของแป๋วเอาไว้ก่อนที่ทิวาจะหยิบสร้อยพระที่เธอทำตกขึ้นมาและจี้ไปยังหน้าผากของแป๋วพร้อมกับท่องบทสวดและขับไล่ผีร้ายออกไป จนในท้ายที่สุดทิวาก็ได้ช่วยแป๋วเอาไว้ได้พร้อมกับได้ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณทั้งหมดให้ได้ไปผุดไปเกิดสักที ซึ่งเธอก็ได้นึกถึงตอนที่มีคนมาช่วยเธอเอาไว้ในตอนเด็กและได้ให้ข้อคิดไว้ว่าถ้าเราหลุดจากสิ่งที่เรายึดติดได้ ชีวิตใหม่ก็กำลังรอเราอยู่ เรื่องผีเล่า ใบลาน เปิดฉากมาที่เด็กหนุ่มนักเขียนคนหนึ่งที่ถูกพลังงานบางอย่างเข้าทำร้าย ซึ่งในขณะนั้นก็เหมือนจะมีชายไทยโบราณถือดาบและยืนมองอยู่ไม่ไกล ก่อนที่ภาพจะตัดมายังเจดนักเขียนนิยายแนวสยองขวัญที่ได้รับอีเมลแปลกๆเกี่ยวกับตำนานของสมุดใบลานในบ้านเช่า และด้วยความที่เจดก็กำลังหาที่เงียบๆเพื่อที่จะเขียนนิยายเขาจึงได้เดินทางมาที่บ้านเช่าดังกล่าวซึ่งมีป้านวลเป็นเจ้าของอยู่โดยป้าได้บอกกับเจดว่าก่อนหน้านี้ก็มีนักเขียนหลายคนเข้ามาเช่าพักอยู่เหมือนกัน แต่อยู่ดีๆทุกคนก็ได้หายกันไปหมดเลยแต่เจดก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วป้าก็ได้พาเจดเข้ามาในบ้านพร้อมกับบอกว่ามีห้องพระอยู่ที่ชั้นลอย และข้างบ้านนั้นก็มีนักเขียนอีกคนที่ชื่อคมอาศัยอยู่ ซึ่งคมนั้นอยู่มาเกือบ2 ปีแล้วเหมือนกับว่าคมนั้นกำลังทำวิจัยอะไรบางอย่าง จากนั้นป้าก็ได้บอกกฎที่ต้องทำตาม3ข้อก็คือ 1. ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็อย่าทัก 2. จะยังไงก็ตามอย่าได้เข้าไปในดงกล้วยข้างบ้านโดยเด็ดขาด 3. ไหว้พระที่ชั้นลอยหน้าห้องนอนก่อนนอนทุกคืน แล้วตกดึกคืนแรกนั้นเจดก็ได้เจอดีเข้าเมื่อเขาเริ่มเจอเงาแปลกๆที่โผล่ออกมาให้เห็น อีกทั้งพอตกกลางดึกจู่ๆก็มีอะไรบางอย่างหล่นลงมายังมุ้งที่เขานอนอยู่ซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก และพอเขาลองมองดูดีๆเขาก็ได้เจอเข้ากับห่อผ้าห่อหนึ่งที่ด้านในห่อผ้านั้นมันก็คือใบลานพร้อมกับดินสอซึ่งมันก็ทำให้เขาแปลกใจอยู่ไม่น้อย ในเช้าวันถัดมาเจดก็ได้นำห่อผ้านั้นมามอบให้กับป้านวลพอป้านวลที่ได้เห็นดังนั้นป้าก็ชักสีหน้าตกใจและถามเจดว่าเจดนั้นไปเอามาจากไหนและก็ยังถามว่าเมื่อคืนเขาได้สวดมนต์ไหว้พระหรือเปล่า ซึ่งเจดก็บอกว่าเปล่าเพราะเขานั้นเหนื่อยและง่วงมากจึงผล็อยหลับไป แล้วป้าก็ได้ย้ำเตือนกับเจดว่าอย่าได้ลืมอีกเป็นอันขาดไม่งั้นก็กลับไปซะ แต่พอเจดจะถามอะไรต่อป้าก็ไม่ตอบและบอกให้เจดขึ้นไปไหว้พระเดี๋ยวนี้ก่อนหน้าที่ป้านั้นจะเดินกลับเข้าบ้านไป ซึ่งภาพก็ได้แสดงให้เห็นว่าป้านวลนั้นได้รับห่อผ้าแบบเดียวกันจำนวนมากมาจากนักเขียนคนก่อนๆที่ได้หายตัวไปเหมือนกัน โดยป้าได้พูดขอกับอะไรบางอย่างว่าคนนี้ป้าขออย่าได้เอาเขาไปเลย และในขณะเดียวกันเจดที่กำลังไหว้พระอยู่จู่ๆก็มีผีนางรำตนหนึ่งมาปรากฏอยู่ที่ด้านหลังของเขาซึ่งเจดนั้นก็ยังไม่รู้สึกตัวว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะจ้องเข้าเล่นงานเขา ตกดึกคืนนั้นเจดก็กำลังคิดชื่อของนิยายเรื่องใหม่ แต่แล้วจู่ๆเขาก็ได้เจอกับเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเมื่อหน้าต่างด้านหน้าของเขานั้นถูกเปิดและปิดไปเองอีกทั้งพอเจดมองดูกระดาษที่อยู่บนโต๊ะเขาก็ได้เห็นข้อความที่ถูกเขียนไว้ว่ามึงจะตายซึ่งมันก็ทำให้เขาเริ่มรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาหน่อยๆแต่เจดก็ยังคิดชื่อของนิยายเรื่องใหม่ไม่ออกจนกระทั่งมีห่อผ้าแบบเดิมหล่นลงมาในห้องอีก และในจังหวะที่เขานั้นหยิบห่อผ้านั้นขึ้นมาก็มีเสียงของใครบางคนบอกกับเขาว่าให้เขียนมันลงไป จากเหตุการณ์แปลกๆและใบลานที่เขาได้เจอนำไปสู่การค้นคว้าเพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ตซึ่งมันก็ทำให้เขาได้รู้ว่าทุกอย่างที่ถูกเขียนลงไปในใบลานนั้นเป็นประเพณีว่าจะต้องเป็นเรื่องจริง แต่ก็มีข่าวลือที่ว่ามีคนเคยคิดพิเรนเอาใบลานโบราณไปเขียนเล่นจนทำให้สิ่งที่เขียนเกิดขึ้นจริง แล้วภาพก็ได้ตัดมายังคมนักเขียนที่อยู่บ้านข้างๆ ที่ในขณะนั้นคมก็กำลังเฝ้าดูเจดอยู่ตลอด โดยคมนั้นกำลังทำวิจัยเกี่ยวกับตำนานของใบลานซึ่งนักเขียนนักต่อนักที่ได้มาเช่าบ้านที่เจดอยู่นั้นก็ต่างพากันหายตัวไปหมดโดยคมก็รู้เรื่องนี้และได้เฝ้าดูเหตุการณ์ของนักเขียนที่หายตัวไปมากกว่า2 ปีแล้ว อีกทั้งบ้านที่คมอาศัยอยู่นั้นก็ได้ทำการลงอาคมสายสิญจน์เพื่อป้องกันภูตผีและวิญญาณร้ายที่จ้องจะมาเล่นงานเขาเอาไว้ ในเช้าวันถัดมาพอป้านวลได้เอาข้าวต้มมาให้เจดป้าก็ได้ถามว่าเมื่อคืนไหว้พระหรือเปล่าและมีอะไรเกิดขึ้นไหม แต่เจดก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดและก็ไม่ได้บอกเรื่องใบลานห่อที่สองให้ป้าฟังอีกทั้งก็ยังบอกว่าทุกอย่างก็ดูปกติดี ซึ่งหลังจากที่ป้านั้นเดินกลับออกไปด้วยความอยากรู้อยากลองเจดก็ได้นำใบลานออกมาเขียนโดยเขาได้เขียนประโยคแรกว่าคืนหนึ่งจากนั้นอยู่ดีๆจากกลางวันก็กำลังจะเป็นกลางคืน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่เขาเขียนนั้นมันกำลังจะเกิดขึ้นจริง พอเจดที่ได้เห็นแบบนั้นมันก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากและกำลังจะนำใบลานไปเก็บ แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองภาพความทรงจำของเขาในอดีตชาติก็ได้แวบเข้ามาในหัว เหมือนกับเขาในอดีตกำลังซุ่มดูพวกข้าศึกอยู่กับเพื่อนรักคนหนึ่งที่ชื่อแผนซึ่งแผนนั้นเรียกชื่อเจดว่าจันและพวกเขาก็กำลังจะเข้าโจมตีข้าศึกกัน จนกระทั่งเจดสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาและพบว่าป้านวลนั้นมาเรียกเขาและเอากับข้าวเข้ามาให้ แต่แล้วป้านวลก็รู้สึกผิดสังเกตเมื่ออยู่ดีๆเจดนั้นเริ่มพูดจาเหมือนคนโบราณ แล้วพอป้าที่ได้รู้ดังนั้นป้าก็รีบเดินไปหาคมในทันที โดยในระหว่างนั้นภาพในอดีตชาติของเจดก็เริ่มพลั่งพลูเข้ามาในหัวจนเจดนั้นรีบจดเรื่องราวในอดีตชาติของเขาเอาไว้โดยหารู้ไม่ว่าความเป็นเขาในอดีตชาตินั้นกำลังจะเปลี่ยนความเป็นเขาในชาติปัจจุบัน ซึ่งในฝั่งของคมก็รู้สึกแปลกใจในเคสของเจดที่ดูจะมีความรุนแรงและรวดเร็วกว่าเคสอื่นๆแถมป้านวลเองก็ยังมีท่าทางเป็นห่วงเป็นใยเจดมากกว่าปกติแต่ถึงแบบนั้นป้าก็ยังไม่ได้บอกอะไร และในคืนนั้นเองเจดก็ได้นำสิ่งที่เขาจดบันทึกเอาไว้เขียนลงไปในใบลาน ซึ่งก็ดูเหมือนเจดนั้นจะคิดไปว่ามันเป็นพล็อตเรื่องใหม่ที่เขาเพิ่งคิดขึ้นมาแต่ทว่ามันกลับเป็นเรื่องของเขาในอดีตชาตินั่นเอง อีกทั้งพอเจดยิ่งเขียนลงไปในใบลานสิ่งต่างๆมากมายในอดีตก็เหมือนกำลังจะย้อนกลับมาหาเขารวมถึงแรงแค้นแรงอาฆาตจากเจ้ากรรมนายเวรของเขาด้วย พอเขียนมาถึงจุดนี้เจดก็เริ่มถูกเจ้ากรรมนายเวรในชาติปางก่อนเข้ามาทำร้ายเขา แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ยังคงไม่หยุดเขียน และถึงแม้ว่าเจดจะพยายามที่จะไหว้พระเพื่อช่วยปัดเป่าแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผล สุดท้ายเจดก็ได้รู้แล้วว่าเขาก็คือจันในอดีตชาติที่ได้เคยทำผิดพลาดเอาไว้เพราะว่าในอดีตชาตินั้นเขาได้ให้คนในหมู่บ้านที่มีเพียงหยิบมือเข้ายันทัพข้าศึกที่มีเป็นหมื่นเพียงเพราะเขานั้นเชื่อว่าจะมีทัพเสริมจากกรุงศรีเข้ามาช่วย แต่มันก็ไม่มีทัพเสริมใดๆจนทำให้คนในหมู่บ้านล้มตายและกลายมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาซึ่งก็รวมถึงเพื่อนรักของเขาด้วย และพอเจดได้รู้เรื่องราวทั้งหมดน้ำตาแห่งความรู้สึกผิดก็ได้ไหลออกมาเพียงเพราะเขานั้นรักชาติและพยายามที่จะปกป้องแผ่นดินเกิดเอาไว้เท่านั้น ตกดึกคืนนั้นคมก็ได้แอบเข้ามาเก็บตัวอย่างเลือดของเจดและหยดลงไปในใบลาน มันจึงทำให้คมได้รู้ว่าทุกคนที่อยู่ในงานวิจัยของเขาก็ล้วนแล้วแต่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเจดหรือจันในอดีตชาตินั่นเอง พอถึงจุดนี้ป้านวลจึงได้บอกความจริงกับคมว่าเจดหรือจันก็คือลูกป้านวลในอดีตชาติอีกทั้งคมเองหรือคงในอดีตชาติก็เคยเป็นเพื่อนรักของเจดเหมือนกันป้าจึงอยากจะให้คมช่วยเจดเอาไว้เพราะว่าในงานวิจัยของคมนั้นหลังจากที่ใบลานได้รับเลือดจากผู้เขียนแล้วบางคนก็จะตายภายในไม่กี่วันหรือไม่ก็เป็นบ้าไปเลยซึ่งคมก็ได้เตือนป้าเอาไว้ว่าอย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเวรกรรมในอดีตเพราะไม่งั้นป้าก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดมาชดใช้กันใหม่ ตกเย็นในวันนั้นฟ้าฝนก็เริ่มตกลงมาแต่สำหรับเจดก็กำลังจะย้อนเหตุการณ์ต่างๆภายในอดีตขึ้นมา และด้วยความรักจากป้านวลผู้เป็นแม่เธอจึงพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะช่วยลูกของเธอเอาไว้จากเงื้อมือของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เจดได้พาไปตายในอดีต โดยเธอได้ผูกสายสิญจน์ไว้รอบบ้านและพยายามเรียกให้เจดเข้ามา โดยในระหว่างนั้นเจดก็ถูกเจ้ากรรมนายเวรเข้าเล่นงานจนบาดเจ็บ แต่ในจังหวะนั้นเองคมเพื่อนรักในอดีตชาติยันชาติปัจจุบันของเจดก็ได้ตัดสินใจเข้ามาช่วยเจดไว้อีกคน แต่แรงอาฆาตที่ยิ่งใหญ่นั้นมันมาจากแผนเพื่อนรักของเขาอีกคน โดยภาพได้ย้อนให้เห็นว่าจันคงและแผนนั้นเคยเป็นเพื่อนรักกันในอดีตชาติ แต่ทว่าในชาตินี้ความอาฆาตแค้นของแผนทำให้แผนไม่ได้กลับมาเกิดใหม่เหมือนกับเจดและคมเพราะวิญญาณของแผนรอคอยที่จะล้างแค้นเจด แล้วเจดก็ได้บอกกับแผนว่าให้แผนนั้นฆ่าเขาให้ตายซะตอนนี้เพราะความแค้นของเราจะได้จบลงในชาตินี้ซึ่งเจดนั้นอยากให้มีสักชาติที่เพื่อนทั้ง3คนจะได้เกิดมาเป็นเพื่อนรักกันอีก แต่แล้วสุดท้ายแผนก็ทำใจฆ่าเจดไม่ลงก่อนที่ร่างของแผนนั้นจะสลายไป ซึ่งเจดนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าแผนนั้นจะยอมยกโทษให้เขาแล้วหรือยังแต่ป้านวลก็ได้เล่าว่าหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นก็ไม่มีใครมาเช่าบ้านและไม่มีใครเห็นผีอีกเลย แล้วเจดก็ได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ โดยที่เขานั้นจดจำเรื่องราวปัจจุบันและอดีตชาติได้พร้อมกับให้ข้อคิดไว้ว่าคนหนึ่งคนก็สร้างกรรมไว้กับใครตั้งมากมายคงมีแต่การให้อภัยเท่านั้นที่จะช่วยผ่อนทุกอย่างให้เบาลงได้